สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องผอมไปด้วยกันนะครับ รายการนี้ยังไม่มีสปอนเซอร์อะไรเลยนะครับ แต่ว่าทำด้วยใจรักอยากเห็นเพื่อนๆที่มีน้ำหนักตัวที่อ้วน หรือว่าคนที่มีน้ำหนักเยอะเนี่ยลดน้ำหนักไปด้วยกันนะครับ แล้วก็ผอมไปด้วยกันเนาะมีหุ่นที่ดีไปด้วยกัน โอเคสำหรับ EP นี้นะครับก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับว่าผลไม้อะไรบ้างนะครับที่กินแล้วอ้วนนะครับ ซึ่งผมก็ไปอ่านเข้ามาเหมือนกันอีกทีนึง <laughs> แต่ว่าเห็นว่าอ่านแล้วมันโอเคมันน่าจะมีประโยชน์นะก็เลยอยากจะเอามาแชร์ ให้เพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับ แต่ว่าโดยส่วนตัวผมแล้วช่วงที่ผมลดน้ำหนักเนี่ยผมไม่ค่อยกินผลไม้สักเท่าไหร่นะจะเน้นไปทางพวกผักมากกว่านะครับ ส่วนผลไม้ที่ผมกินในช่วงลดน้ำหนักก็นานๆทีกินก็จะเป็นพวกแตงโมนะครับ ประมาณนี้โอเคมาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับว่าผลไม้อะไรบ้างที่กินแล้วทำให้น้ำหนักเราสามารถอ้วนขึ้นได้นะครับ ข้อที่1เลยคือสับปะรดนั่นเองครับก็จะเห็นใครๆบอกว่ามันมีประโยชน์นะครับที่มันสามารถช่วยขับล้าง สารพิษในลำไส้ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเรากินในปริมาณที่พอดีนะครับใครๆหลายคนก็อาจจะคิดว่าเหมาะสำหรับเป็นการกินในช่วงที่ลดน้ำหนัก ถ้าเรากินในปริมาณที่พอดีนะครับแบบว่าไม่กินมากจนเกินไปก็ถือว่าโอเค แต่ถ้าเรากินเยอะจนเกินไปเนี่ยซึ่งบางคนอาจจะลืมไปว่ามันมีรสชาติที่มีความหวานนะครับแล้วก็เต็มไปด้วยน้ำที่อยู่ข้างในเนื้อมันนะเนาะจึงทำให้สับปะรดเนี่ยก็มีแคลอรี่ที่ค่อนข้างสูงในระดับหนึ่งนะโดยสับปะรด1ชิ้นสมมุติว่า100กรัม1ขีดเนี่ยให้พลังงานมากถึง45กิโลแคลอรี่นะครับถ้าสมมุติว่าเรากินสัก10ชิ้นน่ะกินสัก10ชิ้นก็เกือบ 200-300 กิโลแคลอรี่แล้วนะครับซึ่งมันก็ให้พลังงานเกือบเทียบเท่าอาหารมื้อหลักของเราแล้วนะครับข้อที่2นะครับนั่นก็คือกล้วยนั่นเองครับถึงแม้เราจะรู้กันดีว่ากล้วยเนี่ยเป็นผลไม้ที่ค่อนข้างที่จะสารพัดประโยชน์นะครับเพราะว่าหลายคนเนี่ยยังนิยมกินกล้วยในช่วงที่ลดน้ำหนักนะครับและก็กล้วยที่สามารถเสริมโปรตีนได้ดีที่สุดนะครับมีโปรตีนในสารอาหารมากที่สุดก็คือกล้วยหอมนั่นเองนะครับแต่ว่าบางคนเนี่ยก็ไม่ค่อยชอบกลิ่นของมันนะอาจจะเป็นบางคนไม่ค่อยชอบกลิ่นของกล้วยหอมแล้วก็ ผมคิดว่ากล้วยหอมเนี่ยราคามันที่ค่อนข้างจะสูงนิดนึงนะเนื่องจากราคาของกล้วยหอมเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงนะครับผมจึงเห็นคนที่ลดน้ำหนักส่วนใหญ่เนี่ยบางทีเขาก็เปลี่ยนมากินพวกกล้วยไข่หรือว่ากล้วยน้ำว้าแทนนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆรู้หรือไม่ครับว่ากล้วย2ชนิดนี้เนี่ยมีน้ำตาลสูงมากนะครับถ้าเรากินเพียงแค่100กรัมหรือว่ากินแค่1ขีดนะครับเราจะได้รับพลังงานนะครับไปมากถึง147กิโลแคลอรี่เลยนะครับซึ่งเกือบเทียบเท่าข้าวกระเพรา1จานแล้วนะครับและการที่เราจะเผาผลาญพลังงานที่เรารับเข้ามาจากกล้วยในปริมาณ1กรัม100กรัมที่เรากินเข้าไปเนี่ย เราต้องปั่นจักรยานถึง31นาทีนะครับหรือว่าวิ่งอย่างน้อย23นาทีนะครับจึงจะสามารถเผาผลาญพลังงานจากกล้วยเพียงแค่100กรัมให้หมดไปครับข้อที่3ก็คือเงาะนะครับผมซึ่งเงาะเนี่ยเป็นผลไม้ที่มี ผิวสัมผัสที่ค่อนข้างจะชุ่มฉ่ำนะครับ แล้วก็มีรสหวานด้วย ซึ่งผมก็ชอบกินเหมือนกันนะเงาะเนี่ย เนื่องจากว่ามีรสหวานนะครับ จึงทำให้เงาะเนี่ยมีพลังงานอยู่ที่ ปริมาณ 1 ขีดหรือว่า 100 กรัมเนี่ยจะให้พลังงานอยู่ที่ประมาณ 67 กิโลแคลอรี่นั่นเองนะครับ ซึ่งก็ถือว่าไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ว่าก็ยังมีความหวานนะเนาะ ซึ่งถ้าเรากินเงาะสักประมาณ 100 กรัมเนี่ยเราก็สามารถ burn ออกได้ด้วยวิธีการวิ่งสักประมาณ 10 นาที หรือว่าปั่นจักรยานสัก 15 นาที ตัวนี้เราก็สามารถเผาผลาญพลังงานออกได้แล้ว แต่ถ้าเรากินในปริมาณที่มากจนเกินไปเนี่ย ตัวนี้ก็สามารถทำให้แคลอรี่พุ่งสูงขึ้นไปได้นะครับ เนื่องจากเงาะเป็นผลไม้ที่มีรสหวานนะเนาะ จึงให้พลังงานที่ค่อนข้างสูงครับ ข้อต่อไปเพื่อนๆน่าจะรู้กันดีอยู่แล้วนะครับว่าตัวนี้คือราชาแห่งความอ้วนเลยถ้าสำหรับคนที่เป็นสายผลไม้นั่นก็คือทุเรียนนั่นเองครับเพื่อนๆ เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าทุเรียนเพียงแค่เม็ดเดียวหรือว่าชิ้นหนึ่งเนี่ยปริมาณแค่ 100 กรัมนะครับ แค่ขีดเดียวมีแคลอรี่สูงมากถึง 165 ถึง 170 กิโลแคลอรี่เลยทีเดียวนะครับ ซึ่งมากกว่าไข่ 1 ฟองประมาณ 4-5 เท่าเลยนะครับ ซึ่งเราจะเผาผลาญออกได้เนี่ยเราต้องเดินถึงอย่างน้อยประมาณ 45 นาที หรือว่าวิ่งอย่างต่อเนื่องเนี่ยประมาณ 25 นาทีนะครับ เพื่อนๆลองเฉลี่ยคิดดูง่ายๆนะครับว่าทุเรียนลูกนึงเนี่ยมีอยู่ประมาณ 5-7 พูเลยนะครับ และ 1 พูเนี่ยมีทุเรียนอยู่ประมาณถ้าตีเป็นเม็ดนะเนาะก็จะประมาณ 2-3 เม็ดนะครับ ลองคิดดูว่าไอ้1เม็ดนะครับให้พลังงานมากถึง 165 กิโลแคลอรี่ ซึ่งไม่ต้องสืบเลยนะครับว่าลูกนึงเนี่ยจะให้พลังงานเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเกิดเรากินในปริมาณที่พอดีสักเม็ด2เม็ดเนี้ยต่อวันก็1ชิ้น 2 ชิ้นก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับกับบวกกับพลังงานแคลอรี่ที่เราได้รับในแต่ละวันนะเนาะข้อต่อไปนะครับนั่นก็คือมะม่วงนั่นเองนะครับก็ปิดท้ายด้วยของชอบของใครหลายๆคนนะครับซึ่งผมก็หนึ่งในนั้นก็ชอบเหมือนกันนะครับมะม่วงสุกเนี่ยในส่วนของมะม่วงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นมะม่วงสุกหรือมะม่วงดิบเนี่ยก็ให้ปริมาณกิโลแคลอรี่ที่ค่อนข้างที่จะสูงเหมือนกันทั้งคู่นะครับซึ่งมะม่วงสุกเนี่ยจะมากับความหวานนะครับแต่มะม่วงดิบเนี่ยจะมี แป้งค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งมะม่วง3ขีดหรือว่ามะม่วงสักประมาณ 3-4 ลูกเนี่ยสามารถให้พลังงานเท่ากับข้าว1จานได้แล้วนะครับ ยกตัวอย่างเช่นมะม่วงน้ำดอกไม้ที่เรากินเนี่ยครับ8ชิ้นเนี่ยให้พลังงานมากถึง120กิโลแคลอรี่นะครับนี่ยังไม่รวมข้าวเหนียวมูนแล้วก็น้ำกะทิที่เรากินเข้าไปอีกนะครับแม้กระทั่ง มะม่วงดิบนะครับมะม่วงเปรี้ยวอะไรพวกนี้ที่ผมยกตัวอย่างไปอะเนาะว่าประมาณ 3-4 ขีดหรือว่า 3-4 ลูกเนี่ยให้พลังงานเทียบเท่ากับข้าว1จานได้เลยแล้วก็ยังไม่รวม น้ำปลาหวานหรือว่า พวกน้ำพริกอะไรที่เราจิ้มเข้าไปอีกนะครับ ตัวนี้ถ้ากินในปริมาณที่พอดีได้ก็ถือว่าโอเคครับ ข้อที่ 6 ข้อสุดท้ายนั่นก็คือมังคุดนะครับ มังคุด 4 ลูก หรือว่าปริมาณสักประมาณ 100 กรัมเนี่ยหรือว่า 1 ขีดเนี่ยให้พลังงานกิโลแคลอรี่มากถึง 90 กิโลแคลอรี่เลยนะครับ ซึ่งเราสามารถเผาผลาญได้ด้วยการเดินต่อเนื่องอย่างน้อย 30 นาทีนะครับ หรือว่าว่ายน้ำอย่างน้อย 10 นาทีนั่นเองครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ ผลไม้ที่ผมได้นำมาแชร์กันเนาะว่าในช่วงที่เราลดน้ำหนักเนี่ยเราก็ไม่ควรกินเยอะจนเกินไปนะครับ ให้กินแต่ในปริมาณที่พอดีได้นะครับ แล้วก็ หมั่นพยายามออกกำลังกายเป็นประจำเนาะเพื่อที่ว่าเราจะได้เป็นการเผาผลาญพลังงานแคลอรี่ที่เรารับเข้ามาจนออกไปให้หมดนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่เท่านี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่ชอบกินผลไม้ด้วย แล้วก็เป็นสายที่ว่ากำลังจะลดน้ำหนักไปในตัวด้วยนะครับ ก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับ ลองเอาไปกินในปริมาณที่พอดีนะครับ ผมเชื่อว่า อะไรก็ตามที่เรากินในปริมาณที่พอดีที่มันไม่มากจนเกินไปเนี่ย แล้วเรามีการเผาผลาญพลังงาน ออกไปจนหมดในแต่ละวันเนี่ยก็สามารถทำให้เราสามารถ กินอะไรก็ได้ที่เราต้องการนะครับ โดยที่ไม่ต้องคำนึงว่ามันจะแคลอรี่เท่าไหร่อะไรยังไง เพียงแค่กินในปริมาณที่พอดี ไม่ว่าจะเป็นของมันของทอดก็สามารถกินได้นะครับ ถ้าเรารู้จักกินในปริมาณที่พอดี แล้วก็เผาผลาญพลังงานออกไปให้หมดเนาะสำหรับคลิปนี้มีแค่เท่านี้นะครับแล้วก็ ขาดตกบกพร่องหรือว่าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับอยากให้ทำคอนเทนต์แบบไหนทำให้นำความรู้ด้านไหนมาเผยแพร่ก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ ติชมกันได้เนาะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ